สนับสนุนโดย AIS ใช้ชีวิตได้มากกว่า น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh หอมทุกที่ที่มี Daily Fresh โรงแรมเทมส์วัลลี่เขาใหญ่
ตัวคุณน่ะทำไง
ตัวผมนะประมาณเดือนกว่านะผมไปหางานทำฮะ
จากเท่าแก่5 ล้าน ตกงานไม่มีอะไรเหลือเลย
ไม่มีอะไรเลย
บ้านก็เหลือแต่บ้านเช่า ที่นอนอยู่
ใช่
แล้วก็ไปหางานทำ
ใช่
ได้ไหมฮะ
ได้ฮะ หาได้เป็นอยู่ที่ใกล้กันกับที่ร้านอันนี้ฮะ
ได้งานอะไรครับ
ได้งานนะเป็นขายเครื่องไฟฟ้าเหมือนกันอันนี้
เอ้า แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อายมาก
ทำได้นานไหมครับ
ทำ แต่ว่าไม่นานนะครับประมาณปีกว่าฮะ เพราะว่าหลังสุดท้ายเจ้าของขายหุ้นออกไป
แล้วคุณออกไปด้วยความรู้สึกว่าคุณจะไปทำอะไร
ช่วงนั้น ตัวเองเศร้ามากเลยนะเป็น
ออกมาเศร้ามากที่สุดคือไปเป็นลูกน้องเขาแล้วเขาก็เปลี่ยนเจ้าของ
ใช่เสร็จแล้วนะเป็นเจ้าของ
เราก็ออกอีก
ใช่แล้วออกไปเสร็จแล้วนะแต่ไม่มีกำลังใจไปหางานอะไรอย่างนี้แล้วฮะตัวเองนั้นลุกซึมเศร้าใช่ป่ะเรียกอะไร
เป็นภาวะซึมเศร้า
ซึมเศร้าฮะ เต็มอยู่ในบ้านป่ะ
คุณลองเล่าที่วันๆคุณทำอะไรตอนช่วงนั้นอะช่วงที่ตกงานครั้งที่สอง
ตัวช่วงนั้นอ่ะ ไม่มีอะไรทำเลยนะมีแต่อยู่ในบ้านร้องไห้ ฮะคิดทำไมโง่
ทำไมที่ผ่านมาเราโง่
ใช่ไม่รู้จักเปลี่ยนไม่รู้จักทำอะไรไป
ไม่เปลี่ยนแปลง
ฮะทำไมมีเงินอยู่ในมือแล้วนะทำไมไม่หาอะไร ทำอย่างด้วยอะไรอย่างนี้ฮะ
อย่างอื่นด้วย
โง่มากเลยอะไรอย่างนี้
ทำอย่างเดียวถ้าอย่างเดียวล้มก็ล้มเลยอะไรอย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่ฮะ
ก็โทษตัวเองไปเรื่อยๆ
ใช่ทอดจนตัวเองนะไม่อยากรับโทรศัพท์ไม่อยากเจอใคร ร้องไห้อยู่ในบ้าน อยากฆ่าตัวตายเลย
โหอันตรายมาก
ใช่อันนี้
มีหลายคนเป็นอย่างนี้แล้วจบชีวิตด้วย
ใช่ ผมคิดว่าใช่อันนี้
แต่คุณยังไม่ได้ทำใช่ไหม
ไม่ได้ทำฮะ
เพราะ
อากีมีชื่อเสียง
คิดว่าอากีมีชื่อเสียง
ฮะพูดถึงตัวเองฆ่าตัวตายนะกลัวเนี่ย มีข่าวออกไป ที่เมืองไทยมีรู้จักอากีเยอะมากเลยนะบอกอ๋อคุณนี่เหรออากีเหรอรู้จักฆ่าตัวตายอะไรอย่างนี้
แล้วไง
สมน้ำหน้าอะไรอย่างนี้กลัวตัวเองอายอันนี้
เอ้าก็ตายไปแล้วจะไปอายอะไรเรา
ตัวเองคิดอย่างนี้อ่ะ
เลยไม่ฆ่า
ไม่ค่ะ จริงๆฮะ
โชคดีที่อายนะ ถ้าไม่อายไปแล้ว
ใช่ฮะ
แล้วคุณไปป่วยตอนไหน
พอดีผมมาเมืองไทย
แล้ว
หาพี่ชาย
ครับ
พอดีท้องเสีย เราไปหาหมอ หมอบอกเขาบอกอ๋อ ถ่ายเป็นมีเลือดออกมา
มีเลือด
หมอบอกเขาบอกเอ๊ะอันนี้นะ ส่งกล้อง ดูแล้วถ้าบอกเอ๊ะถ้าทางไม่ค่อยดีนะมันจะเป็นมะเร็งอะไรนะ
อุ้ยก็ยิ่งหนักกว่าเดิมอีก
นิ่งหนักกว่าฟังแล้วนะเหมือนกับมึงตายแน่นอนอะไรอย่างนี้
งานก็พัง
ทำไมตัวใช่
ชีวิตก็พัง
ใช่พี่ business หมดเกลี้ยงแต่เวลานี้นะมีมะเร็งด้วยอะไรอย่างนี้
แถมมะเร็งอีก
ทำไมทุกอย่างลมเป็นตัว
ที่เราคนเดียว
ที่เราคนเดียวอะไรอย่างนี้
ตายแน่ๆ
ตายแน่ทำไมต้อง อากีวะทำไม
ทำไมต้องเป็นอัววะ สุดท้ายเป็นอะไรครับ
สุดท้ายอันนี้ ผ่าต้องผ่าท้อง
ครับ
ออกมาโชคดีนะ เป็นมีเนื้องอก
แต่ไม่ใช่มะเร็งใช่ไหม
ไม่ใช่มะเร็ง
อะไรทำให้อากีสามารถกลับมา สู้มามีชีวิตใหม่อีกครั้งได้
อ๋อคือเพราะพี่ชายฮะ
ครับ
พี่ชายนะเขา โทรมาให้กีแล้วก็ไปฮ่องกงด้วย
เขาไปหาแล้วก็โทรไปหาด้วย
ว่า ใช่หาเขาบอกมึงอยากตายอยู่ที่ฮ่องกงอย่างนี้เหรอฮะ
ว่า อันนี้เขาด่าเลยนะ
ด่าเลยนะฮะ
อ่า
ทำไมไม่มาเมืองไทย
อ่า
เวลานี้นะเฮียกับ เปิดร้านอาหารให้
อ่า
ฮะแล้ว คุณมาช่วยฮะ
อ่า
เดี๋ยวดูเป็นยังไง
อ่า
ดีกว่าอยู่ในบ้านอย่างนี้ฮะ
อ่า
บอกได้ขอบคุณอะไรอย่างนี้งั้น
อ่ะคุณพูดอย่างนั้นแปลว่าโอเค
มีแต่ ยังไม่เคยโอเคเท่าไหร่เพราะว่าผมคิดว่านะเป็นเปิดร้านภัตตาคารใหญ่ๆอะไรอย่างนี้เลยนะเพราะว่าตัวเองอย่าง
เพราะ
อากี อากีมีชื่อเสียง
อย่าง อากีไม่ใช่เสียง
นายอากีมีชื่อเสียงอ่ะผมคิดว่าใช่ใช่
อย่างหน้าตาต้องมี
มาถึงอ๋อเปิดร้านนะเป็นเล็กๆเป็นห้องแถวแต่ก็ร้อนเพราะว่าผมไม่ชินอากาศร้อนจัง
มีแอร์ไหมห้องร้านคุณ
ไม่มีแอร์ครับร้อนมากเลยเหงื่อแตกเลย อย่างนี้
ไม่เอา
ไม่เอา
อะไรทำให้คุณเปลี่ยนใจกลับมาเอาล่ะ เริ่มจากเล็กๆก็ได้เริ่มชีวิตใหม่ได้
ประมาณ3 เดือนกว่านะ
ที่แล้ว
มีเพื่อนชื่อยงเกียรติรักอากีมากเลยนะเขาไปฮ่องกงเขาเคยเตือนกับอากีเหมือนกันนะบอกเฮ้ยระวังนะธุรกิจอันนี้นะอย่าไปทูนะเพื่อนยังไม่ตีนะต้อง stop เลยนะอะไรอย่างนี้ ฮะ
อ๋อคือเขาเตือนตั้งแต่ก่อนคุณล้มแล้วว่าธุรกิจนี้จะมีปัญหาเพราะเทคโนโลยีมันเปลี่ยน
เตือนได้ก่อนนะ ใช่ใช่เตือนใช่ ใช่เตือนหลายๆครั้งแล้วนะ
ครับ
ฮะ เขาไปฮ่องกงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังบอกพี่ชายนะเวลานี้มีหุ้นส่วนกับเพื่อนเปิดร้านอาหารฮะอยากให้ผมไปดูฮะอย่างนี้
อ่า อ่า
ฮะ คุณยงเกียรติเขาบอกคุณต้องไปรีบไปฮะเพราะคุณรู้จักคุณเยอะ
อืม
ฮะมีเพื่อนเยอะมาก
ครับ
ฮะเวลานี้อยู่ฮ่องกงนะมีแต่นั่งเศร้า
อ่า
มีประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์คุณยงเกียรติพูดเสร็จแล้วนะผมอยากประมาณ 3-4 วันผมบินมาเลย ฮะ
คือเขาพูดถูกใจดำเราว่าถ้าคุณอยู่ที่นั่นคุณก็จะนั่งร้องไห้
ครับ ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็โทษตัวเอง
ใช่
ไปทุกวัน
ใช่
รอจนวันไหนคุณหายอายคุณก็จะฆ่าตัวตาย
ใช่ฮะ
จบอย่างนั้นแน่ๆก็เปลี่ยนเมืองเปลี่ยนประเทศมาอยู่เมืองไทย
ใช่ฮะ ครับ
แล้วยอมไหมร้านเล็กๆเพราะจะเริ่มชีวิตใหม่
ยอมตอนนี้ยอม ใช่ฮะ
เป็นชื่อร้านคุณเลยใช่ไหม
ใช่เวลานี้ตั้งชื่ออากีเป็ดพะโล้ฮะ
ไม่คิดว่าเถ้าแก่ร้านใหญ่โตต้องมานั่งทำอย่างนี้
อ๋อไม่คิดเลยผมประมาณอายุ19
ตอนคุณเป็นวัยรุ่น
วัยรุ่นนะ ผมเป็น zero เหมือนกัน
คุณก็ไม่ได้ร่ำรวยมาพ่อแม่ไม่ได้ให้เงินมาเป็นร่ำรวย
ไม่ได้ใช่ไม่ฮะ ฮะเดี๋ยวผมตัวเองมีโอกาสรวยฮะเสร็จแล้วนะหลังสุดท้ายได้ศูนย์
ก็กลับมาที่เดิมไม่ได้หายไปไหน
จะกลับมาที่เดิมเวลานี้ผมเริ่มต้นใหม่เองฮะ
เหมือนตอน19อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ฮะ อย่างนี้
คิดแบบนี้
ใช่ฮะ
อันนี้คิดได้หลังจากที่
คุณยงเกต
บอก
บอก
ทุกวันนี้ถ้าผมถามคุณว่าคุณมีความสุขไหมคุณมีไหม
มีแล้ว
ไม่มีเงิน800 ล้านแล้วนะ
ไม่มีฮะเวลานี้ทำไม่มีตังค์เหมือนกันนะเดี๋ยวนี้มา
แต่มีความสุข ตอนนี้คุณก็ไม่ได้ร่ำรวย
ไม่ได้เรารวยนะฮะแต่ว่ามีงานทำมีอะไรอย่างนี้ตัวเองนะคิดเศร้าน้อยลงอะไรอย่างนี้ฮะ ผมมองนะที่ร้านไปได้ดี
แต่หัวใจยังเต้น ร้อนหรือเย็นต้องผ่าน ผ่านเส้นทางที่ร้าวราน ผ่านแดดลมฝนหมุนเวียนวุ่นวาย หัวใจยังเต้น ย้ำเตือนบางสิ่ง ให้เข้าใจ ชีวิตต้องเริ่มใหม่ ผ่านพ้นและเดินต่อไปอย่างรู้ตัว
ขายดีไหมครับ
วันเสาร์วันอาทิตย์นะแต่โอเคแต่ว่าวันจันทร์วันศุกร์จะเงียบนิดหน่อย
วันธรรมดายังไม่เยอะแต่วันเสาร์อาทิตย์คนเยอะ
ฮะมันเยอะ ใช่
อร่อยไหม
อร่อยแน่นอน เพราะว่าไม่อร่อยผมไม่กล้าใช้ชื่ออากีจริง
เทียบกับที่ฮ่องกง
อ๋ออร่อยกว่ามังร้านฮ่องกงด้วย ฮะ
เมนูเด็ดของเราคือ
เป็ดพะโล้แต่กับหมูกรอบ
กับหมูกรอบเป็ดพะโล้สองอย่าง
ฮะ ใช่
แน่ใจว่าอร่อยมาก
แน่ใจแน่ใจ
อากีรับรองคุณภาพ
ใช่ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยผมชอบมาก
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยมากอันนี้
เหรอ
หอมมากเลยนะฮะ
ร้านอยู่ไหนร้านอยู่
ร้านอยู่คู่บอนซอย 38
คุบอนซอย38
ใช่ฮะ
ใครว่างๆก็ไปชิมดูนะฮะอากีเขายืนยันว่าอร่อยมาก
ครับผม
นะ
ฮะ
มองตัวเองว่าหลังจากนี้อนาคตจะเป็นไงครับคนอายุ63เมื่อได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ผมคิดว่านะ63รุ่นต้นใหม่นะเหนื่อยจริงๆ เหนื่อยมากๆฮะ
ครับ
แต่ว่าดีกว่านั่งร้องไห้อยู่ในบ้านฮะ ไม่กลัว
ก็แปลว่าวันนี้มีความสุขแล้วก็ไม่ได้กลัวอะไรแล้วด้วย
ไม่กลัว ไม่ได้กลัวอะไรเลย
ถ้าอยากจะเอาเรื่องของเราอยากจะพูดกับคนไทยหรืออยากจะให้แง่คิดกับคนอื่นยังไงครับ
ผมดูสารคดี
เยอะ
เรื่องเกี่ยวกับในหลวงอันนี้นะ
อ๋อสารคดีเกี่ยวกับพระองค์ท่าน
ท่านพูดเรื่องเกี่ยวกับคนชีวิตนะต้อง วางแผน พอเพียง ไม่ต้องฟุ่มเฟือย
ครับ
มากมายฮะ
ประมาณตน
ใช่เราบอกเห็นท่านนะ รองเท้าเสียแล้วนะอย่างไปซ่อมเสื้อ แจ็คเก็ตสีตกแล้วนะอย่างเอามาใช้มาใส่ ผมบอกตัวเองคิดนะทำไมนะ20 กว่าปีที่แล้วผมได้มีสารคดีอันนี้นะ กีไม่ใช่มีวันนี้ต้องมาเริ่มต้นใหม่ ผมรู้จักวางแผนยังไง ฮะ
คุณกำลังจะบอกว่าถ้า 20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยคุณได้ดูสารคดีนี้คุณได้เห็นแนวทางที่พระเจ้าอยู่หัวสอนคนไทย แล้วคุณเอาไปใช้
ครับผม
คุณจะประมาณตัวคุณจะระวังตัวคุณจะวางแผน
ใช่ฮะ
คุณจะไม่เป็นแบบวันนี้
ใช่ฮะ
ถ้าเอาบทเรียนจากคุณเองคุณอยากจะบอกคนไทยว่าอะไรครับ
ตัวเองนะมั่นใจกันไป ฮะ
ฉันเก่งฉันเยี่ยม
เก่งฮะใช่มีลูกค้าอยู่ใน มหากีเยอะมากไม่กลัวฮะ
เชื่อมั่น
ไม่รู้จะวางแผนทำ
ไม่วางแผนอื่นเลยมีแผนเดียว
ฮะ ใช่ฮะ
ไม่เปลี่ยนแผนด้วย
ใช่ เช้ามาที่ร้านเย็นกลับบ้าน ทุกมันเป็นอย่างนี้ฮะไม่รู้จักนะเป็นข้างนอกเป็นยังไงเปลี่ยนเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ไม่สนใจอันนี้
ครับ
ฮะ ผิดมากๆอันนี้ฮะ
ก็ฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมนะครับนี่คือเรื่องจริงของถือว่าเป็นเพื่อนเก่า20 กว่าปีแล้ว นะฮะก็ได้เห็นกับตาว่ามันเป็นอย่างไร ผมนึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้าสอนไว้4อย่างที่จะ ประสบความสำเร็จฉันทะวิริยะจิตตวิมังสามีความพอใจมีความขยันหมั่นเพียรอดทนทำงาน
ครับ ครับ
แล้วก็มีจิตใจอันจดจ่อต่องานครบเลย3ข้อเหลือข้อสุดท้ายวิมังสา
ครับ ครับ
ไม่พินิจพิจารณาว่าเราทำถูกหรือทำผิด
ครับ
เราทำดีแค่ไหนเหมาะสมแค่ไหนอะไรเงี้ย
ครับ
จะทำเหมือนเดิมตลอดขาดไปข้อเดียวเอง
ใช่
เจออะไรก็ได้เลย
ใช่
ก็นี่คือเรื่องราวที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนทุกคนนะครับเรื่องแบบอากีเนี่ยผมว่าผมก็เจอใครๆก็เจอแต่หนักเบามันไม่เท่ากัน เขาอาจจะเจอหนักผมอาจจะเจอเบากว่านี้หรือวันนึงผมอาจจะเจอหนักกว่านี้ ทุกบทเรียนจะทำให้เราผ่านหนักหรือเบาเหล่านั้นไปได้ร้านเป็ดชื่อ
อากีเป็ดพะโล้
อากีเป็ดพะโล้อยู่คุบอน
ซอย38
ซอย38นะฮะกับชีวิตใหม่ที่เริ่มต้นขึ้นขอบคุณมากครับอากีครับ
ขอบคุณครับ ครับผม ขอบคุณครับ
พักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาคอลัมนิสต์ของเรายังรออยู่ช่วงสุดท้ายครับ
ซูเปอร์ฮีโร่แต่ละคนจะมีพลังที่แบบคาดไม่ถึงของคนเหล่านี้ก็เป็นคนที่สร้างความดีด้วยพลังที่แตกต่างตัวเอง
ของแบบตัวเองเขาบอกว่าสิ่งที่อันตรายที่สุดของมนุษย์ที่เกลียดกันก็คือจินตนาการ
และการไม่รู้จักกัน
และไม่รู้
มโนไปเองเยอะปัญหาสามจังหวัดชายแดนเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องการเมืองเรื่องการทหารแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการเติบโตและสังคมที่อยู่ร่วมกันนะ
ผมก็